คู่รักวัยรุ่นควงแขนดูดวงความรักอาจารย์ดัง จะเลิกกันปีหน้าจริงหรอ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ตั้งแต่เปิดตัวคบหากันเป็นแฟน ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดสำหรับคู่ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์และพระเอกหน้าหล่อตงตงกฤษกรกนกธรหรือตงตงเดอะสตาร์แต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันทุกอุปสรรคดราม่าต่างๆ มาได้เสมอ และยังคงรอยืนยันว่ายังรักกันดีไม่มีหมดโปร ไม่ใช่คู่รักคอนเทนต์ตามที่หลายคนเข้าใจผิด ล่าสุดในช่อง YouTube คำสิง Family Channel กับตอนที่ชื่อว่าเบสพาพี่ตงมูเตลู ดูความรักของเรา จะเลิกกันปีหน้าจริงหรอ งานนี้สาวเบสก็ได้พาแฟนหนุ่มไปมูเตลูด้วยกัน และดูความรักของทั้งคู่ และยังได้ให้อาจารย์เติมสีให้กับยันต์มหารวย ที่เจ้าตัวลงทุนหิ้วมาจากบ้านอีกด้วย เบสยังบอกอีกว่าได้ยันต์นี้มาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเบสทำ YouTube แล้วแต่ยังไม่มีงานจ้างเยอะขนาดนี้ ยังไม่ได้มีบ้านสองหลัง ยังไม่ได้มีรถตู้ ยังไม่ได้ขับเบนซ์พอได้ยันต์ก็ได้เจอพี่ตรงเลยไง ความโชคดีที่สุด เบสคำสิงห์มีวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะตงตง คือครึ่งหนึ่งก็สมรักคำสิงห์เพราะบางคนก็เรียกว่าลูกสมรัก บางคนก็เรียกว่าแฟนตงตง ทั้งนี้เบสยังได้ให้อาจารย์เขียนยันต์มหารวยขึ้นไม้กับพี่ตรงอีกชิ้น โดยหนุ่มตงตงนั้นขอเรื่องชื่อเสียงขอเงิน ของานซึ่งระหว่างเขียน เบสก็เผยติดตลกว่าถ้าพี่ตรงเจ้าชู้ทำให้เบสเสียใจ ขอให้โชคลาภชื่อเสียงที่อาจารย์เขียนหายไปหมดเลย จากที่แบบจะปังจะจึ้งก็คือแบบพลิกไปอีกทางหนึ่งเลย ขอขอบคุณภาพตงตงกฤษกร เบสรักวนีภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ